ก็โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสที่ผมซื้อมานะครับ รหัสนี้ เป็นในราคา ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็ไปดูที่การแต่งตัวเลยนะครับผม ชุดก็จะมีเขาอันนี้นะครับ เขาปิส อะไรเนี่ยปิสปิสปรินนะครับ เขาราชานั่นเองก็คือเขาควายนี่นั่นเอง <laughs> แล้วก็จะมีหมวกอันนี้ครับ แล้วก็ จะมีหัวขาวอันนี้ เรื่องนึงผมปรับภาพแบบโอ้ผมว่าแล้วทำไมภาพมันไม่สวยผมปรับราบเลื่อนอยู่ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเค เราก็ปรับมาตรฐานแล้ว นะครับก็จะมีหัวนี้ แล้วก็ อันนี้ผมแจกฟรีนะ แล้วก็จะมีหัวราชาหัวลูฟี่นะครับ แล้วก็หน้ากากก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราต้องใส่หัวราชานี่นี่ครับหน้ากากก็จะมีนี่ ก็นี่นะครับ แล้วก็แว่นอันนี้นะครับ นี่ครับ แว่นหัวใจนะครับ มันจะมีหัวใจออกมา ต่อไปไอ้ส่วนหน้ากากอันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็น ชุดนะครับ ชุดก็จะมีชุดดำแล้วก็ชุดกระเทยอันนี้นะครับ ผมจะไม่โหลดนะ ชุดกระเทยแล้วก็ชุดอันนี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมไม่ได้ใส่อยู่แล้ว มันเหมือนกระเทยเกินไป ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะครับ ชุดอันนี้ ชุดหัวใจนะครับ มันก็จะมีรูปแสงหัวใจออกมานะครับ มันก็จะเป็นชุดแรงฮีโร่อีกซีซั่นสามสิบเก้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีชุดผละ นะครับ แล้วก็ชุดอันนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็นี่เลย แล้วก็นี่เลยครับ แล้วก็นี่ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็จะมีชุด E Arena ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้ด้วยนะ ต่อไปกางเกงครับ กางเกงก็จะมียากูซ่า แล้วก็กางเกงอันนี้นะครับ แล้วก็กางเกงสีดำอันนี้ แล้วก็กางเกง มันเป็นกางเกงอาล็อกไหม หรือว่ากางเกง ตูนบอดี้ปะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันกางเกงนะ แล้วก็จะมีกางเกงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีกางเกงอะไรไม่รู้เนี่ย กางเกงปีกนกมั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกางเกงอะไรนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็กางเกงฟอร์มช่างนะครับ นี่ใครสนใจฟอร์มช่างนะครับ นี่เฟี้ยวจัด แล้วก็กางเกงวอร์มครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ชุดสีม่วงนี่ครับ ต่อไป รองเท้านะครับ รองเท้าก็จะมีถอดเท้าแตะ แล้วก็จะมีรองเท้ามังกร เท้านี้ครับ แล้วก็เท้านี้ ก็นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลย แล้วก็รองเท้าแตะนะครับ แล้วก็จะมีนี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปคอลเลคชันครับคอลเลคชันก็จะมี กระเป๋ากระต่ายมีอันนี้มีอันนี้นะครับ อันนี้ผม เอาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เรามาโหลดใส่กันแล้วก็จะมีที่ครับเป่ามังกรนะครับ แล้วก็จะมีเป่านกยุงนะครับ ที่เป่าไอ้ที่เป่านะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับกล่องไม่ต้อง กล่องไม่ค่อยสำคัญแล้วมาแล้วก็จะมีร่มชูชีพนะครับแล้วก็ที่โดดไม่มีนะแล้วก็จะมีสเก็ตบอร์ดประมาณนี้นะครับเนี่ย มีสเก็ตบอร์ดตังค์ด้วย ต่อไปท่าทางนะครับท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยไม่ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มี โปรไฟล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ พาหนะก็จะมีนี่ประมาณนี้นะครับ อื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรเลยครับนี่ครับประมาณนี้ แล้วต่อไปเรามาดูด้าน skin ปืนนะครับ เอ็ม โฟร์ ไม่มีนะครับ เอ เค มีหนึ่งกระบอก สกายมีหนึ่งกระบอกกอซ่ามีสองกระบอกนะครับ ฟาร์มาสมีหนึ่งกระบอก เอ็ก แปด ไม่มี เอ เอ็น มีหนึ่งกระบอกเช่าด้วยนะหนึ่งชั่วโมง อ่าไม่มีครับอาร์คไม่มีครับเจ็ดชั่วโมง จี สามหก ไม่มีนะครับมีเป็นเช่าสิบเอ็ดวัน อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีอันนี้มีครับ ความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็ว reload นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ เอ เอ็น เก้าสี่ อัตราอะไรความเร็ว reload อัตราในการยิงลด magazine นะครับ ส่วนปืนกลไม่มีนะครับ ส่วนปืนกลมือนะครับ ยู เอ็ม พี ไม่มี เอ็ม พี ไฟว์ ไม่มี ยี่สิบสอง วัน วี เอส ไม่มีนะครับ เอ บี ศูนย์ มีครับ skin ไฟ จี เก้าสิบ มีนะครับ บวกความเร็ว reload damage ลดความเร็วเคลื่อนที่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนซองยาวนะครับ ส่วนลูกซองนะครับก็จะมี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับก็จะมี skin ซอมบี้นะครับ skin นี้โคตรเถื่อนอ่ะ ใครลองมาเล่นเล่นดูนะครับ เถื่อนจริง แล้วก็จะมีประมาณนี้ครับลูกซองซองชาร์จก็จะมีซองกบนะครับความเร็วเคลื่อนที่ความเร็ว reload ลดแม่นยำนะครับ sniper ไม่มีนะครับ คามีครับคาบวกความเคลื่อนที่ความเร็ว reload ลดระยะนะครับฮะ คาลดระยะ what the fuck งง อันนี้เช่านะครับอันนี้มีหนึ่งกระบอกนะครับ ปืนพกนะครับ ปืนพกมีเช่ายี่สิบวันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลย ส่วนระยะประชิดก็นี่ครับจะมีประมาณนี้กระทะอะไรนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหมัดมีหมัดอันนี้นะครับโคตรดังเลยหมัดเหี้ยเนี่ย หมัดปีใหม่ครับ ส่วนระเบิดก็มีหนึ่งลูกครับไอวอลมีห้าลูกครับประมาณนี้เลย ก่อนอื่นไม่มีนะครับ หมด ต่อไปตัวละครครับ <coughs> ตัวละครก็
I just borrowed Jill's wheels for a secret mission.
จะมี ประมาณนี้นะครับ มีทันทิยะ ฮายาโตะ
Wanna join?
อิติดโซเนีย ไนริ มาโล โคโน่นะครับ วูบล่านะครับ ฮารุวาโรนะครับ โมโคประมาณนี้นะครับนี่ ถึงจะยังไม่ได้ซื้อนะครับ เก็บตังค์อยู่นะครับ ต่อไปคู่หูนะครับ คู่หูก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะครับ มีประมาณนี้ ส่วนมากผมได้ลิงนะ ต่อไปเป็นทางด้าน หมดยังอะ ห้องแลบนะ ห้องแลบก็ไม่มีอะไรครับ ห้องแลบ ว่างเปล่าครับ โล่งโจ้งครับ ส่วนเซต skill ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ทัศยะ ไนริ แคลลีน แคลรี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าคุ้มไหมครับ หน้าที่ผมซื้อมา ห้าร้อยกว่าบาท ใครคิดว่าคุ้ม ใครคิดว่าไม่คุ้ม ช่วยเม้นต์มากันได้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย